แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเมย์อายุ 21 ปี ทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างมา 6 ปีกว่าแล้ว
กังวลอะไรคะ
กังวลอายุน้อยแล้วก็อายุ งานน้อยด้วยกลัวไม่ผ่าน ไม่มีเครดิตด้วย
ทำไหมคะ
มีครับเป็นพ่อรับเหมาก่อสร้างเหมือนกัน ทำมา 30 กว่าปีแล้ว คุ้มครับ มันไม่ต้องใช้เงินดาวน์เยอะ ใช้แค่ 999 บาท
ตัดสินใจมาออกรถที่นี่คะ
ก็มาดูหลายรอบแล้วครับ แล้วก็ มาเจอพี่ฟางเขาแนะนำให้ทุกอย่าง แล้วก็ หาไฟแนนซ์ดีๆให้ แล้วก็ จน ออกได้จนผมได้รถไปใช้งาน ทำงานด้วย แล้วที่นี่ออกง่ายมากเลยครับ
ใจอะไรคะ
ก็ บริการดีแล้วก็ เซลล์เป็นกันเองครับ